สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ มีข่าวดีมาบอก ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำการปัจฉิมนิเทศในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ซึ่งนี่ก็เป็นรูปภาพของเราตอนรับปกวุฒิจากผอ.ตอนนี้นะคะก็เป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบายศรีสู่ขวัญนะคะของในชั้นมสามแล้วก็มหกก็นั่งประนมมือวนไป เดี๋ยวมาดูรูปที่สองกัน ในรูปที่สองนะคะ เป็นรูปที่กำลังจะก้ม เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปไหว้นะคะ แต่ว่าดูเพื่อนเพื่อนไม่ไหว้เลยมีเราคนเดียวที่ไหว้ โอ้ รู้สึกว่ายังไงไม่รู้ นี่เป็นรูปรวมห้องนะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ครบทุกคนหรอก เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้มาถ่ายด้วย ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามรับชมมาตลอด สวัสดีค่ะ